วันนี้นะคะเราจะหาหรม.และครน.แบบแยกตัวประกอบกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ให้นักเรียนนะคะหาครน.และหรม.ของ 12 นะคะ 18 แล้วก็ 24 นะคะว่าตัวเลข 3 ตัวนี้มีหรม.และครน.เท่าไหร่นะคะ โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มทำนะคะ ให้นักเรียนแยกตัวประกอบนะคะของแต่ละตัวก่อนนะคะ 12 นะคะ 18 นะคะ แล้วก็ 24ทีนี้แยกตัวประกอบนะคะ แยกตัวประกอบของ 12 มีอะไรบ้างคะ มี 2 นะคะ คูณกับ 2 นะคะ คูณกับ 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ 12 นะคะ 2 คูณ 2 เป็น 4 เห็นไหมคะ 4 คูณ 3 เป็น 12 นะคะ แล้วตัวประกอบของ 18 มีอะไรบ้างคะ มี 2 ใช่ไหมคะ คูณกับ 3 2 คูณ 3 ได้ 6 นะคะ 6 คูณอะไรได้ 18 6 คูณ 3 ได้ 18 นะคะ ได้แล้วถัดไปนะคะ เลข 24 นะคะ 24 ก็ 2 คูณกับอะไรต่อดีคะ2 คูณ 2 เป็น 4 นะคะ 4 คูณ 2 เป็น 8 8 คูณอะไรได้ 24 คะ 8 คูณ 3 ได้ 24 นะคะ ทีนี้หรม.ของ 12 18 ของ 24 ทำยังไงคะ เราจะเอาตัวที่ซ้ำนะคะคุณครูเขียนก่อน อันนี้คือหรม.นะคะ เราจะเอาตัวที่ซ้ำเหมือนกันทั้ง 3 ตัวมีเลขอะไรบ้างในที่นี้นะคะ ที่ซ้ำกัน ทั้งของ 12 18 และ 24 นะคะ มีเลข 2 เห็นไหมคะ ที่ซ้ำกันอีกก็มีเลข 3 ใช่ไหมคะ ที่มีเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นคูณกับ 3 มีค่าเท่ากับ 2 คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 6 แสดงว่าหรม.ของ 12 18 และ 24 นะคะ มีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ แล้วครน.ล่ะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เรามาทำครน.บ้างนะคะ เมื่อกี้หาหรม.ต่อไปครน.ของ 12 18 แล้วก็ 24 เหมือนเดิมเลยค่ะ แยกตัวประกอบค่ะ ก็จะมี 2 คูณกับ 2 คูณกับ 3 ของ 18 ก็จะเป็น 2 คูณกับ 3 ได้ 6 6 คูณ 3 18 ใช่ไหมคะ ของ 24 ก็จะเป็น 2 คูณกับ 2 เป็น 4 นะคะ 4 คูณ 2 เป็น 8 8 คูณ 3 ได้ 24 ทีนี้นักเรียนจะต้องแยกนะคะ เป็น 2เป็น 3 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 ตัวเลขเหมือนกันนะคะ ตัวเลขเหมือนกัน ทั้ง 3 เลขเลยนะคะ ทั้ง 3 เลขด้านหน้าทั้ง 12 18 และก็ 24 นะคะ กรณีที่ 2 คือตัวเลขนะคะ เหมือนกัน 2 ตัว 2 ตัวก็พอนะคะ ต่อไปกรณีที่ 3 นะคะ ครูเขียนเป็นกรณีก่อนนะ 1 2 และ 3 ตัวเลขทำไมคะ ไม่เหมือนกันเลย แต่ละอันมีตัวเลขไม่เหมือนกันเลย ตัวเลขไม่เหมือนกัน ตัวเลขไม่เหมือนกันนะคะทีนี้มาดูมีอะไรบ้าง ตัวเลขที่มีเหมือนกันนะคะ ตัวเลขที่มีเหมือนกันทั้ง 3 อันมีอะไรบ้างคะ มีเลข 2 เห็นไหมคะ เหมือนหรมเมื่อกี้เลย มีเลข 2 นะคะ แต่ไม่ได้เอามาคูณนะคะ มีเลขอะไรคะ มีเลข 3 ค่ะ เห็นไหมคะ มีตรงนี้ มีเลข 3มี 2 กับ 3 ตัวเลขที่ซ้ำกัน 2 อันมีอะไรบ้างคะ นักเรียนเห็นไหม ของ 2 มี 2 เห็นไหมคะ กับของ 24 ก็มี 2 เห็นไหมคะ มีซ้ำกัน 2 อันนะคะ นั่นก็คือหมายเลข 2 ดึงมาตัวเดียวพอ เห็นไหมคะ ต่อไปตัวเลขไม่เหมือนกันเลย 18 เหลืออะไรคะ 18 เหลือ 3 ใช่ไหมคะ 24 เหลือ 2 นะคะ ทีนี้นักเรียนคะ จากนั้นนักเรียนจับตัวเลขที่นักเรียนหาได้ 2 3 2 3 2 เอามาคูณกันเลยค่ะ ครูขอเขียนด้านนี้เนาะ ไม่พอนะคะ ครนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณกับ 3 คูณกับ 2 คูณกับ 3 และคูณกับ 2 เห็นไหมคะ จะมีค่าเท่ากับ 72 ค่ะ ฉะนั้นนะคะสรุปหรมของข้อนี้นะคะ จะมีค่า หรมของ 12 18 และ 24 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 6 ส่วนครนของ 12 18 และ 24 จะมีค่าเท่ากับ 72 ค่ะ